Zombie Apocalypse.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง First TNK นะครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีทำคาราเต้มนุษย์เงือก V2 นะครับ นี่ วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ คือเราต้องมี mastery มนุษย์เงือก อยู่ที่400 mastery นะครับนะ เนี่ยจุดซื้อก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โลกใหม่ เดี๋ยวผมพาไปดูอยู่ ฝั่ง ร้อนนะครับนะ เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นอยู่ฝั่งร้อน นี่ครับ แล้วก็จะมาเจอจินเบนะครับ นี่จินเบแล้วก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ซื้อแล้วมันก็จะไม่เสียเงินนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ซื้อนี่ผมก็จำราคาไม่ได้แล้วนะครับนะว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวขอกดไปดูก่อน อ๋อมันต้อง คนที่ยังไม่เคยซื้อครับถึงจะดูราคาได้ แล้วเราก็เมื่อเราฟาร์ม mastery ครบ400นะครับ เราก็ไปที่เกาะของกะโหลกนะครับ เกาะของกะโหลกก็จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือครับ เดินมาตรงมาแล้วก็ ดวงจันทร์ขึ้นมาเราก็หันไปทางซ้ายครับ นี่ก็จะเจอเกาะหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ไปฝั่งนู้นกันเลย ราคามนุษย์เงือกนี่หมัดมนุษย์เงือกนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่ามันเท่าไหร่แต่มัน น่าจะหลัก700,000มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็ไม่ได้ซื้อนานแล้ว นี่ครับเราก็จะเห็นหัวกะโหลกนะครับ พอเรามาถึง นี่หัวกะโหลกใหญ่ๆเลยเป็นจุดเด่นของเกาะ พอเรามาถึงเราก็จะ เมื่อเรามาถึงท่าเรือแล้วนะครับนะ นี่ท่าเรือ นี่ให้เราก็ตรงมาเลยนะครับ ตรง มาแล้วก็เข้าไปในฟันมันครับนะ แล้วเราก็โดดขึ้นแล้วก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ เดินขึ้นไปตามไม้นะครับ พอเราเดินขึ้นมาก็จะเห็นที่ set spawn แล้วก็ที่ quest ครับ ให้เราหันมาทางนี้แล้วก็ไปทางขวาครับนู่นสีขาวทางนู้นครับ นี่เราก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ตอนแรกมันก็จะบอกว่า มันทำกุญแจบ้านหายนะครับนะ ให้เราไปหากุญแจบ้านมา ซึ่งการหากุญแจบ้าน ให้มันนี้ คือเราต้องไปกดรับ quest กับมันก่อนนะครับนะ แล้วเราก็ต้องไปฆ่าไอ้เจ้า บอสตัวนี้นะครับ บอสของเกาะนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดู มันเกิดอย่างนี้นะ นี่ครับมันเกิดแล้วนะครับ นี่ มอตัวนี้นะครับนี่ ครับ ทายคิปเปอร์เลเวล147นะครับนะ พอเราฆ่ามันเสร็จปุ๊บ มันก็จะสุ่มดอกกุญแจให้เรานะครับ มันก็จะเป็น ชื่อกุญแจมันก็จะขึ้นมาในช่องกระเป๋านะครับมันก็จะ ชื่อว่า water key นะครับแต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะ นี่ครับรูปประมาณนี้ครับ พอเราได้กุญแจเสร็จนะครับเราก็ไปคุยกับเจ้า NPC อีกครั้งนะครับนะ นี่ครับมันก็จะให้เราแลกนะครับ เงื่อนไขในการแลกของมันก็คือ mastery มนุษย์เงือกนี่ครับ400 mastery เวลแล้วก็เงินม่วง 5,000 เงินม่วงแล้วก็ เงินเบลี2ล้านเบลีนะครับแล้วก็กดเลินไปเลยครับ นี่ มันก็จะได้มนุษย์เงือก V2 ขึ้นมานะครับนะ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมไป test กับมอนให้ดู ปิดฮาคินะครับจะได้มองเห็นชัดๆนี่นะครับ skill แรกนี่ skill ที่2ครับ มันปล่อยหมัดแรงๆครับ skill มันก็ระยะไกลอยู่ครับนี่ skill ที่3ก็ ดึงมาเป็นวงน้ำดึงมันมาปุ๊บแล้วก็ตีกลับไปครับ นี่ skill แรกก็ประมาณนี้ครับนี่ ปล่อยไหลหมัด skill 2ก็ปล่อยคลื่นน้ำ skill 3ก็เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับนะ เผื่อใครที่มองไม่ทันครับมองไม่ทันอยู่แล้วนะครับมันเร็ว นี่ครับ skill 3นี่ โอ้ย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  ก็โอเคนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับนะ ผมขอไม่มากครับแค่คนละ1ไลค์สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับนะ บ๊ายบาย